สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาทบทวนความรู้กันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ทบทวนอาการนะครับมาอีกแล้วนะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิมนะครับ Mix Sound Best นะครับอายุยังไม่เยอะ ลูกค้าบอกว่าซื้อมาประมาณ ปีกว่า 2 ปีนะครับ ประมาณปีกว่า 2 ปีนะครับสวิตช์เสียอีกแล้วนะครับ สวิตช์ไปก่อนเพื่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่ามันชัดเจนนะครับว่าสวิตช์เสียมันเป็นยังไง อันนี้คือผมเสียบช่องที่11 12นะครับเสียบช่องที่ 11 12 เห็นไหมบางทีก็ไฟก็ขึ้น2ข้างบางทีก็ขึ้นข้างเดียวนะครับบางทีกดย้ำๆย้ำๆสวิตช์หน่อย เสียงก็มาตามปกตินะครับเดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับเนี่ย
4 1 This is 4 We 4 1 This is 1 We 1 This is 4.
พอกดย้ำๆหน่อยก็เหมือนจะมานะครับก็เหมือนจะได้ปกตินะครับแต่อาการนี้ไม่รอดนะครับไม่รอด จะเปลี่ยนสวิตช์ก็ได้หรือจะช็อตสวิตช์ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะขี้เกียจรื้อไหมนะครับถ้าขี้เกียจรื้อก็ช็อตสวิตช์ด้านล่างถ้าไม่ขี้เกียจรื้อก็รื้อเปลี่ยนสวิตช์นะครับแถวนี้นะครับทั้งแถบต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับอันนี้คือเสียเกือบหมดรุ่นนี้เป็นรุ่น12ช่องนะครับมันก็จะมีรุ่น6ช่อง8ช่องแล้วก็12ช่องนะครับอันนี้เสียเกือบทั้งหมด USB นะครับช่อง USB ก็ไม่รอดนะครับก็เริ่มที่จะมีข้อแคกนะครับถ้าเริ่มมีข้อแคกแสดงว่าอายุนะครับมันเริ่มที่จะหมดแล้วดังนั้นก็ควรแก้ไขนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะแก้ไขด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับความสะดวกของเรานะครับดูใหม่อันนี้คือช่อง11ช่องที่11ทีนี้ช่องที่12เสียงเบานะครับให้ดูอาการ ไม่น่าใช่สวิตช์เสียนะครับแต่ว่า สวิตช์ยังไงก็ต้องช็อตทั้งหมดนะครับแต่ว่า ช่องที่12เบานะครับเบากว่าช่องที่11เบาชัดเจนนะครับทั้งที่ เราเร่ง volume เหมือนกันทั้งหมด เสียงมันจะต้องเท่ากันถ้าโดยปกติ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ว่า นอกจากช็อตสวิตช์แล้วนะครับเราจะแก้ไขช่องที่ 12 ยังไงนะครับสำหรับ mix รุ่นนี้นะครับซึ่งเป็น โรคประจำตัว ของเขา นะครับทีนี้ ช็อตสวิตช์เสร็จ เดี๋ยวจะบอกว่าช็อตสวิตช์ให้ช็อตขาไหนบางคนอาจจะ เพิ่งมาดูคลิปนะครับเพิ่งเปิดมาเห็นคลิปผม แต่ว่าคลิปนี้เคยทำไว้นานแล้วแหละรุ่นนี้นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการช็อตสวิตช์ เราจะต้องช็อตขาไหน นะครับ ช็อตทั้ง2ตัวไหมนะครับช็อตทั้ง2ตัวนะครับแต่ละช่องจะมี2ตัว ช็อตทั้งหมดนะครับ ทั้งแถบ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวรื้อสักครู่หนึ่ง อ่ะนะครับก็ รื้อออกมาให้อยู่ในสภาพนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า สวิตช์นะครับ มันจะมี2ตัวนี่ สวิตช์2ตัว ตัวละ6ขานะครับตัวละ6ขา อันนี้คือช่องที่1นะผมช็อต ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับช่องที่2ที่3ก็ต้องทำเหมือนกันนะครับให้ดูความแตกต่างนะครับ สถานะ นะครับตอนที่เรากดลงนะครับตอนที่เรากดลงเนี่ย ขา2ขานี้มันจะต่อกันนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับทั้ง2ตัว นี่ เหมือนอย่างที่ช็อตให้ดูนะครับปัดกลีให้มันติดกันเลยนะครับ ตอนนี้สวิตช์จะอยู่ในสถานะกดลงนะครับ แต่ถ้า บางเครื่องนะครับบางรุ่น บางทีนะครับเขาหันสวิตช์ไปอีกด้านหนึ่ง แล้วแต่วงจรแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับบางรุ่นกดลงนะครับ มันจะมาต่อคู่นี้ นี่นะครับมันจะมาต่อคู่นี้ถ้ากดลงบางรุ่นนะครับแต่รุ่นนี้ ถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่หรือเจอ กรณีรุ่นนี้เหมือนกันกับผมนะครับเฉพาะรุ่นนี้นะ ก็ทำตามได้เลยนะครับทำตามได้เลย ผมไล่ให้แล้วนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาไล่ ผมไล่ให้แล้วนะครับ สถานะตอนกดลงให้ช็อต นะครับ ตัวหนึ่งสวิตช์ตัวหนึ่งก็ช็อต2จุดซ้ายขวานะครับนี่ เหมือนอย่างนี้เลยนะครับช่องต่อๆไป ก็ทำเหมือนกัน อันนี้คือกรณีช็อตสวิตช์ นะครับนี่คือกรณีช็อตสวิตช์ เดี๋ยวกรณีเสียงเบานะครับเสียงเบาอาจจะต้องได้รื้อนะครับเดี๋ยวผมดูเบื้องต้นก่อนว่า เบามันเบาเพราะสวิตช์ไหม เราต้องช็อตสวิตช์แล้วก็ลองดูก่อนนะครับไอตัวช่องที่12ที่เสียงเบานะครับถ้ามันเป็นอาการที่ ลึก กว่าช็อตสวิตช์เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเผื่อเป็นข้อมูลไว้เผื่อใคร มีโอกาสซ่อมรุ่นนี้นะครับพอช็อตสวิตช์แล้วมันไม่หาย ช็อตสวิตช์แล้วเสียงมันยังเบาอยู่นะครับเดี๋ยวเอามาเป็นข้อมูลไว้เผื่อใครเจออาการเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวขอช็อตสวิตช์แล้วก็ เดี๋ยวจะพลิกกลับมานะครับช็อตสวิตช์ทุกตัวแล้วจะพลิกกลับมาแล้วจะมาลองให้ดูทีหนึ่งนะครับแล้วจะมาลองให้ดูอีกทีหนึ่งว่าการช็อตสวิตช์นะครับมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไง แล้วจะต้องแก้ยังไงอะไรยังไงนะครับ หรืออยากให้ดีก็เปลี่ยนไปเลยนะครับก็ใช้งานตามปกติ ทุกอย่าง แต่ว่าสวิตช์นะครับอย่าลืมนะครับว่า ตอนที่จะใช้งาน เราก็ต้องกดลงอยู่ดี นะครับตอนที่จะใช้งานยังไงก็ต้องกดลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การช็อตเป็นวิธีที่ง่าย นะครับและ จบได้เร็วกว่า แต่การ ถอดเปลี่ยนนะครับเป็นวิธีที่ถูกต้อง แต่ใช้เวลานาน อีกอย่างหนึ่งถ้า ใครไม่ชำนาญนะครับไม่ชำนาญในการ ถอดอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆนะครับไม่ชำนาญในการบัดกรี ใช้เครื่องไม้เครื่องมือยังไม่คล่อง นะครับอย่างเช่นที่ดูดตะกั่ว ถ้า ดูดไม่เป็นนะครับลายปริ้นขาดพอลายปริ้นขาดแล้วก็วางยาตัวเอง กลายเป็นว่าจากดังบ้างไม่ดังบ้างกลายเป็นไม่ดัง นะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับมันจะหลงทางไปเรื่อยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จงเลือกเอาว่าเราจะปิดงานด้วยวิธีไหน ต้องคุยกับลูกค้าด้วยนะครับว่าถ้าเราช็อตสวิตช์ ก็ห้ามให้ลูกค้า กดสวิตช์ขึ้นนะครับเพราะว่าสัญญาณมันจะชนกันอ่ะเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวขอช็อตสวิตช์ก่อน จะช็อตไปทั้งหมดทั้ง12ช่องนะครับดูว่าช่องที่12ที่มันเบามันจะกลับคืนมาไหม นะครับ หลังจากที่ช็อตสวิตช์ ทั้งหมดแล้วนะครับทีนี้ก็ มาลองนะครับว่าอาการจะเหมือนเดิมไหมตอนนี้เปิดเครื่อง อะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ช่องที่12เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่มันดังเบานะครับ กลับมาแล้วนะครับ แสดงว่า ไอ้เรื่องเสียงเบา นะครับหรือขาดขาดหายหายนะครับก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากสวิตช์สกปรกสวิตช์ขึ้นสนิม นะครับก็ดูเอานะครับถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่หรือ ใครที่พอบัดกรีเองได้นะครับมีหัวแรงมีตะกั่วบัดกรี ไม่ต้องไปหาช่างก็ได้ เปิดฝานะครับเปิดฝาแล้วก็บัดกรีตามที่ผมบัดกรีนั่นแหละ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เครื่องนี้ จบ แบบง่ายๆรวดเร็วทันใช้ แน่นอน ไม่ต้องมารื้อเปลี่ยนสวิตช์นะครับแต่นะครับ อย่าลืมนะครับมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนะครับถ้าการช็อตสวิตช์ คือ เราช็อตสวิตช์ในลักษณะที่ กดลงแบบนี้นะครับ ห้ามกดสวิตช์ขึ้นเด็ดขาดแม้แต่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู ได้ยินเสียงซ่าไหมครับ นี่ เพราะว่า สัญญาณ มันถูกดึงลงกราวนะครับ มันจะทำให้เสียงซ่า แม้แต่ช่องที่เราไม่ได้เสียบสายสัญญาณก็ห้ามกดขึ้นนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู เราเสียบ 11 12 ทีนี้เรามากดสักช่องที่7กดขึ้นดู เห็นไหมครับเสียงซ่าก็จะมาเหมือนเดิม เสียงซ่าก็จะมาเหมือนเดิม ก็เลยนะครับ มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวนี่แหละ ถ้าเราใช้เองนะครับถ้าเราใช้เองเราเข้าใจว่าเครื่องนี้มันโดนช็อตสวิตช์มานะครับ มันก็ไม่ยากเราก็มองดูเลยถ้าบางเผลอๆนะครับบางทีเราเผลอแล้วมีใครไปกดเล่นนะครับกดสวิตช์ขึ้นมา แม้แต่ตัวเดียวนะครับมันก็จะเกิดอาการแบบนี้นะครับเราก็มองหาเลยว่าตัวสวิตช์ตัวไหน มันเด้งขึ้นมานะครับมองหา เห็นแล้ว เสียงซ่าก็จะหายนะครับแล้วก็ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ เลือกเอานะครับว่า จะช็อตสวิตช์หรือจะเปลี่ยนสวิตช์นะครับมี2ทางเลือก วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับแต่เป็นวิธี ที่สะดวกง่ายรวดเร็ว นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร ใช้เวลาแค่1 นาที บัดกรีเสร็จ ใช้งานได้ตามปกติ สำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ ทบทวนความรู้นะครับทบทวนวิชามารนะครับทบทวน วิธีแก้ปัญหา นะครับว่ากรณีมิกมัน สวิตช์มันเสีย นะครับถ้ากรณีสไลด์เสียนะครับ ถ้าสไลด์เสีย ก็จะมีอาการลักษณะเหมือนกันนะครับ ลูดขึ้นลูดลงนะครับเสียงก็จะขาดขาดหายหายเหมือนกับกดสวิตช์เลยอันนี้สไลด์เสียก็เป็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนที่ เราจะแยกแยะว่าสไลด์หรือสวิตช์เสีย ก็ให้ช็อตสวิตช์ดูก่อนนะครับพอช็อตสวิตช์แล้ว มันยังคอกแคกอยู่ ก็อาจจะเป็นที่ สไลด์นะครับก็เป็นไปได้ที่จะสไลด์เสีย ถ้าสไลด์มันดีนะครับเวลาที่เราเร่งขึ้นนะครับเวลาที่เราสไลด์ขึ้นเนี่ย เสียงมันจะค่อยๆนะครับเสียงมันก็จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นตามการสไลด์ของเรา
ดูอย่างนี้ทุกคนไม่ต้อง
เครื่องนี้นะครับสไลด์ยังไม่เสีย สไลด์ ยังดีอยู่แต่สวิตช์ ไปก่อนแล้วนะครับแต่สวิตช์ไปแล้วนะครับอ่ะเครื่องนี้ ฝาก FC นะครับไว้เพียงเท่านี้ นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับว่าผมจะเอา ความรู้อะไรใหม่ๆนะครับแต่ตัวเนี้ยไม่ได้ความรู้ใหม่หรอกเป็นการทบทวนเฉยๆนะครับเทคนิคต่างๆนะครับเทคนิคต่างๆในงานซ่อมเครื่องเสียงนะครับมาฝาก FC อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ